เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันพฤหัสบดีที่ ห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ ดำเนินตามขั้นตอน ข้อพระคำหลัก หนึ่งโครินธ์ บทที่สองข้อที่เก้า เก้า ดังที่มีเขียนไว้ว่า สิ่งที่ตาไม่เห็น หูไม่ได้ยิน และสิ่งที่ใจมนุษย์คิดไม่ถึง คือสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนทั้งหลายที่รักพระองค์ อ่านพระคัมภีร์ ยอห์น บทที่เก้าข้อที่สี่ สี่ เราต้องทำพระราชกิจของผู้ทรงใช้เรามาเมื่อยังวันอยู่ กลางคืนอันเป็นเวลาที่ไม่มีใครทำงานนั้นกำลังใกล้เข้ามา เนื้อหา สมาชิกลูกชายคนหนึ่งของผมในองค์พระผู้เป็นเจ้ามักจะพูดว่า เมื่อถึงคราวของฉัน ดาวของฉันก็ส่องแสง ประมาณ สี่สิบ ปีที่แล้ว เขาเป็นคนขับรถบัสในลากอส แต่เขากลับใจและตัดสินใจเริ่มทำงานให้กับคริสตจักรคริสเตียนแห่งการทรงไถ่ของพระเจ้า เป็นพนักงานเต็มเวลา เมื่อเป็นเยาวชน เขาเข้าร่วมกับคนอื่นๆในการประกาศข่าวประเสริฐจากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่งอยู่บ่อยครั้ง และจัดเซสชั่นการอธิษฐานและการศึกษาพระคัมภีร์ในคริสตจักร เขาได้เข้าร่วมกับคนงานก่อสร้างเพื่อช่วยในการก่อสร้างอาคารแรกของสำนักงานใหญ่แห่งชาติ ของคริสตจักร และศูนย์คลอดบุตรใน อีบิลเมตา วันนี้ ด้วยความรุ่งโรจน์ของพระเจ้า เขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้ช่วยผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่สำคัญของการปฏิบัติด้านพันธกิจ ท่านอนุชนคนรุ่นใหม่ที่รัก ผมรู้ว่าคนรุ่นของท่านต้องการ ชีวิตที่อ่อนโยน แต่ผมต้องบอกท่านว่ามีเพียงคนแข็งแกร่งเท่านั้นที่สามารถอยู่รอดในช่วงเวลาที่ยากลำบากได้ เป็นการดีกว่าที่จะดิ้นรนและทำงานหนักในตอนนี้ด้วยความแข็งแกร่งในวัยหนุ่มสาวที่ท่านมี จากนั้นจึงเกษียณอายุเพื่อเพลิดเพลินกับความสุขในวัยชรา อย่าเป็นเด็กที่ต้องการทุกอย่างอย่างรวดเร็วบนจานทอง เพราะไม่ใช่ทุกสิ่งที่แวววาวจะเป็นทอง เวลาแห่งความสุขของท่านกำลังมาถึง แต่ทำงานอย่างจริงจังต่อไปเพื่อบรรลุเป้าหมายของท่านจนกว่าจะถึงเวลานั้น ประเด็นสำคัญ เมื่อถึงตาท่าน ดาวของท่านจะส่องแสง